สวัสดีครับ เรามาดูชุดที่ 4 นะครับ ชุดที่ 4 ละเด้อ แล้วเราก็ตัดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็น ชิ้นงาน ครอบถังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นทรงธรรมดานะครับ ไม่ใช่ทรงโหนก นี่เป็นครอบทรงธรรมดานะครับ จะมีเขาด้วย ทรงธรรมดา นะครับ ทรงโหนกมันแต่งขอบไปไม่ถึงนะครับ ก็เลย เอาเป็นแบบที่เห็นในคลิปก่อนๆนะครับ แต่คลิปส่วนตัวนี้มันจะถึง สันข้างบนของขอบฝาถังพอดีก็เลย ให้มันมีเขาด้วย ติดต่อสอบถามได้นะครับ มีขายนะครับ มีขายตลอดนะครับ สั่งวันนี้ก็สมมุติสั่งวันนี้ก็อีก 3 วันได้อย่างนี้ก็มีนะครับ ถ้าเกิดว่า ลูกค้าไม่รีบนะครับ แต่ถ้ารีบก็ ถ้าช่วงมีของมีอะไรก็ สามารถ รับได้เลย <laughs> มีเขาเหมือนกันนะมีเขาเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ